สวัสดีและยินดีต้อนรับ คณะนิเทศ ติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโค้งดารา กลุ่มโรงเรียนศรีราชา ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านโค้งดารา เป็นโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนศรีราชา ห้า อำเภอศรีราชา ชื่อผู้บริหารโรงเรียน นายเตรียมพลขอดคำ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอน จำนวน เก้า คน บุคลากรอื่น ครูอัตราจ้าง ธุรการ จำนวน สี่ คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก คน มีทั้งหมด เก้า ห้อง โดยแบ่งเป็นระดับปฐมวัย จำนวน ห้าสิบหก คน แบ่งเป็น สาม ห้อง ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน แบ่งเป็น หก ห้อง หนึ่ง ด้านการบริหารการจัดการ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการดำเนินงาน มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยปฏิบัติตาม เจ็ด มาตรการหลักมาตรการเสริมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา จัดระยะที่นั่งหรือยืนให้ห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร จัดจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างพอเพียง ให้ทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุกรณีพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ตรวจ เอ ที เค นักเรียนและคณะครูก่อนเปิดภาคเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดพ่นเจลแอลกอฮอล์บริเวณต่างๆภายในโรงเรียน หนึ่งจุดสอง มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน หนึ่งจุดสาม มีคำสั่งการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน หนึ่งจุดสี่ มีการวางแผนโครงการมอบหมายงานให้บุคลากรตามแนวทางพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดห้า มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน สอง ด้านอาคารสถานที่ สองจุดหนึ่ง ดำเนินการจัดห้องเรียนให้มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สองจุดสอง มีการจัดบริเวณ บริบทโรงเรียน อาคารเรียนที่ปลอดภัย สองจุดสาม มีการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย สองจุดสี่ มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม ระบบน้ำประปาที่เหมาะสม สองจุดห้า มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ เป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย สาม ด้านครูผู้สอน สามจุดหนึ่ง จัดบุคลากรได้เหมาะสมตามวุฒิ วิชาเอก ประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน และยังพบว่าในระดับประถมปลายยังขาดครูคณิตศาสตร์ และระดับประถมต้นยังขาดครูสังคมศึกษา สามจุดสอง มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน สามจุดสาม มีการจัดทำตารางสอน ตารางจัดกิจกรรม ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามจุดสี่ มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์และเรียบร้อย โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดทำ ปพห้า ปพหก ในรูปแบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า มีสื่อการสอน นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ทั้งสื่อทำมือและสื่อออนไลน์ สี่ ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ สี่จุดหนึ่ง มีแผนยกระดับคุณภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรที่สอดคล้องกับนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขณะนี้กำลังดำเนินการ สี่จุดสอง มีการส่งเสริมจัดการเรียนรู้ของครู ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี โดยการจัดตาราง พี แอล ซี ให้คุณครูได้พบปะกันสัปดาห์ละสองครั้ง สี่จุดสาม มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่จุดสี่ มีแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา ห้า นโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี ห้าจุดหนึ่ง มีการจัดเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียน ห้าจุดสอง มีการจัดอาหารกลางวันตามระเบียบ ห้าจุดสาม มีการจัดอาหารเสริมนมตามระเบียบ ห้าจุดสี่ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และ ห้าจุดห้า มีหนังสือแบบเรียนเพียงพอกับนักเรียน ปัญหาและอุปสรรค ด้านการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรในสถานศึกษา และผู้ปกครองหลายท่านติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ เก้า ทำให้ไม่สามารถประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียนได้ ด้านอาคารสถานที่ เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีพายุเข้าบ่อย ทำให้อาคารเรียน อาคารต่างๆ พังเสียหายบ่อยครั้ง และยังมีงบจำกัดในการซ่อมแซม ด้านบุคลากร เนื่องจากบุคลากรมีน้อย ทำให้ไม่สามารถจัดบุคลากรได้ตรงตามวิชาเอกได้อย่างเต็มที่